สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับผมเนาะ วันนี้ก็ ผมมีสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ากับผมเนาะ วันนี้สิเว้าซ่าๆกับผมเนาะพี่น้องก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ทางช่อง YouTube บ่แม่นแหมเอาถึกแล้วเว้ยช่องตะเฒ่าบ่บ่แม่นช่องอันม้าบ่แม่นครับ ช่องหยังแล้วแต่พี่น้องแล้วแต่แซ่พอครับเด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิมาแนะนำพี่น้องเนาะความรู้ดีๆสั้นๆคร่าวๆมาฝากกันครับผมพี่น้องเนาะ นี่แนะนำยังพี่น้องแนะนำเกี่ยวกับใบมีดตัดหญ้าพี่น้องครับผมเนาะวันนี้สิบอกซ่าๆพี่น้อง ให้พี่น้องได้หูได้เห็นนำกันพี่น้องเนาะ ว่าใบแบบอันคือใบวงเดือนนี่ ใบกลมเหินเนาะพี่น้องใบกลมนี่แหละ ว่าแบบนี้ครับแบบนี้มันดีไปได้ ความหมายมันดีต่างกันบ่พี่น้องมันก็ต่างครับผมอันนี้ อันนี้ถ้าถ้าเราใส่ตัดเกี่ยวกับตัดเกี่ยวกับทางกับบุกเบิกพี่น้องอันนี้ก็ได้อยู่พี่น้องมันก็สิง่ายพี่น้อง อันนี้สามารถตัดงามมุงงามใหม่ได้แนะนำพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าใบพัดเดียวแบบนี้ใบพัดตรงพี่น้องเนาะพี่น้องครับผมเนาะ แบบใบพัดตรงกับใบพัด คล้ายใบเลื่อยวงเดือนตัวไหนดีกว่ากัน ดีพี่น้องดีทั้งสองอย่างพี่น้องแต่ว่าอยู่ที่ข้อแตกต่างและการใช้งานในพี่น้องเด้อครับผม อันนี้ใช้ได้ ทุกรุ่นทุกเครื่องไหม ใช้ได้ครับผมยกเว้นเครื่องสูบน้ำครับใช้ไม่ได้นะเครื่องสูบน้ำเครื่องมอเตอร์ไซค์ห้ามใช้นะครับผมนะ ใช้ได้เครื่องตัดหญ้านะพี่น้องบางคนใส่ผิดงานผิดเพจพี่น้องเอาใส่เครื่องสูบน้ำมันมา ใส่จังไรเครื่องสูบน้ำใส่ได้จังไดเครื่องสูบน้ำไม่ไม่มอใส่เครื่องสูบน้ำเลยพี่น้องเนาะ นี่เป็นเครื่องตัดหญ้าครับผม อันนี้เป็นใบของเดือนผมเจ้าแถมมาพร้อมเลยพี่น้องแถมมาพร้อมชุดหนึ่งชุดเลยนะพี่น้องนะ ในราคาก็สิมีต่างกันไปพี่น้องเนาะแต่ละยี่ห้อแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องยนต์สองจังหวะกับผมพี่น้องผมเนาะ เครื่องยนต์สองจังหวะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะพี่น้องมาบอกข้อดีก่อน ข้อดีก็คือว่าบ่ต้องเติมน้ำมันเครื่องพี่น้องเนาะ ข้อเสียก็ข้อเสียก็คือว่าเติมอุตลุกพี่น้องนี่แหละ อืม และถามว่ากินน้ำมันบ่ครับผมกินครับผม เครื่องตัดหญ้าบ้านเจ้ากินอันกินลาบกินก้อยบ่ครับบ่มีครับผม <laughs> เครื่องตัดหญ้าก็กินน้ำมันครับผมคนถามว่าเครื่องรุ่นเบ้าสองจังหวะกินน้ำมันครับผม แล้วถามนี่เครื่องใดสิบ่กินน้ำมันครับผมหรือเครื่องบ้านเจ้ากินกะลาบกินก้อยบ่กินก๋วยเตี๋ยวบ่บ่มีดอกครับผมเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นกินน้ำมันหมดนะพี่น้องครับผมนะ ถ้าไม่กินน้ำมันก็กินเครื่องตัดหญ้าก็ก็คันบ่กินน้ำมันก็กินหยังล่ะพี่น้องกินข้าวบ่แม่นอันนี้คนพี่น้องครับผมนะ อันพี่น้องคำหัวกันพี่น้องไปแต่ละมื้อครับผมเนาะก็บ้าบอเหมือนกันครับผม และการใช้งานแหละพี่น้องเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะสี่จังหวะดีบ่ก็ดีคือกันครับผมดีคือดีคือกันครับผมอยู่ที่การใช้งานและการบำรุงรักษาเนาะพี่น้องครับผมเนาะ นี่ผมสามารถแนะนำใบตัดก่อนพี่น้องใบตัดก่อนแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะพี่น้องเนาะนี่ ข้อนี้ตัวนี้พี่น้องดีบ่อันใบวงกลมนี่ดีครับผมตัวนี้ใช้สำหรับตัดหญ้าให้วัวหรือหญ้าแบบไม่ต้องถางพี่น้องตัดปุ๊บมันสินอนนอนเลยพี่น้องใช้ตัดต้นข้าวก็ดีพี่น้องตัวนี้นี่นี่ สมัครผมเห็นสมัครเกษตรกรสมัครเขาเอาตัวนี้พี่น้องเนาะไปตัดต้นข้าวพี่น้องมันจะดีกันเลยพี่น้องมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อย ตัดหญ้าให้งัวก็ดีครับผมแต่ว่าถ้าใช้แบบประเภททางล่ะนี่ครับผมใช้ใบนี้นี่ครับผมใช้ใบแบบเดียวครับผมใบเดียวหรือใบเสมอเนาะเอิ้นว่าใบพัดพี่น้อง ใบพัดตัดหญ้าแบบใบใบตรงใบเดียวพี่น้องอันนี้แบบใบกลมครับผมนะ ราคาต่างกันไหมราคาอาจจะไม่ต่างกันนะบางทีอาจจะแพงกว่านิดนึงอาจจะถูกกว่านิดนึงแล้วแต่พี่น้อง แต่ที่ซื้อมานี้เป็นชุดมันก็แถมมาพี่น้องเนาะ บางเครื่องก็แล้วแต่สองสามพันสามพันเป็นหมื่นก็มีพี่น้อง ราคาหลักหมื่นก็มีนะ แล้วแต่เราที่เลือกใส่พี่น้องเนาะ ขั้นตอนดูแลรักษาพี่น้องยากบ่บ่ยากนะครับผมเนาะก็ให้สร้างพี่น้องรักษาให้กับผมง่ายครับผม ช่างที่บ้านเราเลยมีเยอะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขันหยดจระบีครับผมพี่น้องครับผม แต่คลิปนี้จะนำเสนอสั้นพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องค่อยพอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ก็นำเสนอแบบสั้นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิสิถอดประกอบม้างให้เบิ่งพี่น้องการดูแลรักษาเบื้องต้นพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยรักษาและดูแลครับผม แต่คลิปนี้ก็ พอเพียงแค่นี้พี่น้องเนาะครับผมว่าบอกพี่น้องติดอ่างติดกาแฟ <laughs> โอ้ยกูบ้ามันเลยกูสูงพี่น้องเนาะไม่พี่น้องว่าบอก สำหรับคลิปนี้ก็มีสนิทพี่น้องเนาะแล้วคลิปหน้าพี่น้องพอกันไหมพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในพี่น้องนะพี่น้องเนาะถ้า หากกันแพงกันพี่น้องเด้อครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง